สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Make Rich WM วันนี้นี่ครับข้างหลังนี่ ข้างหลังผมจะเป็น ทะเลซึ่ง หลังจากที่หลายคลิปหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิป หลายๆอย่างที่ไม่เอื้ออำนวยกับการทำคลิปนะครับซึ่งวันนี้ผมได้โอกาส พิเศษนะครับซึ่งได้สนับสนุนโดยโจ้ DKP และก็นลินทร์นพทีวีสนับสนุนในทริปนี้ที่ ออกมาผ่อนคลาย ก่อนที่จะ กลับไปใช้ชีวิตอยู่ ต่างจังหวัดซึ่งหมายความว่าอาจจะเหมือนคล้ายๆกับการพักร้อนนะครับ พักร้อนไป อาจจะเป็นสักเดือน 2 เดือนหรือมากหรือน้อยกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยผมพาท่านผู้ชมมา ทะเลแถว หัวหิน ข้างหลังผมเนี่ยผมจะเอาภาพให้ดูก็คือ จะเป็นทะเลสวยงามมากเลยนะซึ่งวันนี้อากาศดีนะ วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดีมากไม่ร้อน เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ระหว่างตอนเดินทางมา ฝนตก แล้วก็แดดไม่มีทำให้น้ำขึ้นสูงมากเลยนะนี่ มีเขาเล่นไอ้นี่ด้วยนะสกี นี่ เดี๋ยวกลับเข้าเรื่องกันดีกว่าโอเค ก็คือ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม ก็คือมารีแลกซ์นิดนึง มาชาร์จแบตพึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ก็กลับไปใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายที่ต่างจังหวัด นะครับผมก็คือเดี๋ยวผมจะเอาภาพ กับบรรยากาศถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอเคท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมเดินเล่นบริเวณรอบๆนี้นะ จากคอนโดนู่นนะครับที่พักอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็จนมาถึงบริเวณนี้ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นร้านอาหาร เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคน่าจะเป็นร้านอาหารนะฮะ นี่ ให้ท่านผู้ชมได้ชม โอเคแล้วตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> คือระหว่างเดินมาเนี่ยมันจะมี มาเจอต้นนี้ โอเคนี่ ต้นหน้าตาแบบนี้ซึ่งท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ หนามเนี่ย โอ้โห ก็โดนแทงไปทีนี้รู้เรื่องเลยฮะคือแหลม แหลมและแข็งมากๆคือใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะว่ามันคือต้นอะไร ต้นก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะหนามที่เห็นเนี่ยคือหนามเลยนะฮะ เป็นโคนก็จะเล็กๆหน่อย อันนี้เป็นโคนเขา พอเริ่มปลายเริ่มแข็งแรงก็จะใหญ่ขึ้น มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้อะครับ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมหน่อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปดู นี่เดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้ให้ดู นี่ต้นเขาอยู่บริเวณนี้ นี่ และด้านนี้ก็จะเป็นทะเล โอเค หลังจากที่ผม ให้ดูต้นเมื่อกี้ที่มันเป็นหนามใช่ไหมคุณผู้ชมครับ มากับ หลานชาย โอเค อากาศดี นี่รูอะไรก็ไม่รู้ รูอะไรก็ไม่รู้ ฝนเริ่มตกแล้ว อ๋อ เมื่อกี้ผม พอผ่านมาแล้ว มันจะเป็นกิ่งเดียวกับต้นเมื่อกี้นี้ที่ผมเจอเป็นต้นสดอ่ะ แล้วก็มันจะมีกิ่งที่ตายนี่ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนดีกว่า โยนทิ้ง นู่นละ ไป อันนี้รู้สึกจะเป็นต้นเล็กๆ เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้อะ หนามกลับมาเจอกองเขาเรียกว่ากองหอยอะพวกหอยนะหอยเต็มเลยอันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ นี่ เพิ่งเคยเห็นแล้วก็ นี่เต็มเลยฮะ นี่หอย เต็มเลยฮะ โอเค เดี๋ยวต้องกลับตัวขอตัวกลับเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว